สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บแบล็คเบอร์รี่ป่ากับลูกพรุนป่ากันนะคะ เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าลูกอะไรนะที่เขาเก็บไว้ทำไวน์เงี้ยเอไม่แน่ใจอะที่มันคล้ายๆลูกพรุน นั่นแหละค่ะเดี๋ยววันนี้เอจะพาไปเก็บวันนี้พามาเก็บริมทะเล นะคะเอก็มีโอกาสได้ถ่ายคลิป ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วย นี่ค่ะเต็มไปหมดเลย นะคะเพราะแถวนี้มันติดทะเลนะคะเดี๋ยวจะพาไปเนี่ยริมเนี่ยเต็มไปหมดเลย ตรงนี้มันเป็น บ้านพักตากอากาศนะคะ ตรงข้างในนู่นมันจะเป็นทะเลนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพักตากอากาศ เดี๋ยวเอจะพาเพื่อนๆเก็บนะคะ เนี่ย ริมเนี่ยทั้งหมดเลยเมื่อวานเอขับรถมา ถ้าขับตรงไปก็จะเป็นทะเล นะคะ ถ้าขับตรงไปก็จะเป็นทะเลเดี๋ยวเอจะพาเพื่อนๆไปเก็บกัน นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะ เขาเรียกลูกอะไรนะที่เขาเอาไปทำไวน์อ่ะมันคล้ายๆลูกพรุนป่าแหละค่ะ นี่เอจะ พาเพื่อนๆเก็บกันพาเพื่อนๆ มันฝาดอมเปรี้ยวอมหวาน เต็มไปหมดเลย เนี่ยค่ะ เต็มไปหมดเลย ไม่รู้จะเก็บตรงไหนอะค่ะ มันทั้งนั้นเลย นะคะเพื่อนๆค่ะมันทั้งนั้นเลย มัน <laughs> นี่ นะคะ เขาเก็บไว้ไปทำไวน์นะคะ โคตรเปรี้ยวเลย ต้นก็เปรี้ยว ต้นก็หวานนะคะ แล้วเราไปดูฝั่งนู้นกันอีก ตรงนี้ก็จะเป็นแบล็คเบอร์รี่นะคะเพื่อนค่ะแบล็คเบอร์รี่ลูกเยอะมากเลย มันเข้าไปข้างในลึกๆโคตรหวานนะ แบล็คเบอร์รี่ป่า เนี่ย แถวนี้เป็นต้นแบล็คเบอร์รี่ทั้งนั้นนะคะ ต้นแบล็คเบอร์รี่ คนเขาก็จะถีบจักรยาน ไปทะเล นะคะเขาก็จะถีบจักรยานไปทะเล นี่คือวิถีชีวิต เดี๋ยวเอจะ เดินไปทางนู้นอีกนิดนึง เอจะเดินไปทางนู้น อีกนิดนึง จริงๆแล้วมันมีตามขอบเนี่ยเต็มไปหมดเลย นะคะ มีตามเนี้ย เต็มไปหมดเลย เนี่ยแบล็คเบอร์รี่ป่านะคะเพื่อนๆ กินแบล็คเบอร์รี่ป่าก่อน แบล็คเบอร์รี่ป่านี่อร่อยนะ เดี๋ยวเราจะไปหาดูแถวบ้านเรายังเหลืออยู่ไหม เนี่ย นี่ข้างล่างนี่ไม่ได้เก็บนะคะ ก็เก็บเอาแต่ข้างบน เก็บเอาแต่ข้างบนนี่ อันนี้เก็บได้ เก็บได้มันสูงแล้วเก็บได้ วินี่เต็มอ่ะ เนี่ยเต็มเลย เนี่ย
Sanne is 5, hè? Die wordt nou 600 gulden.
เนี่ยเต็ม โอ้โอ้ เดี๋ยวตกนะคะ เก็บไปกินไป ถ่ายคลิปไป <laughs> เนี่ยตรงมันทั้งนั้นอ่ะที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย ตรงแบล็คเบอร์รี่ เดินไปอีกหน่อยก็จะเป็นทะเลแล้วค่ะ เดี๋ยวจะขับรถเลาะดู นี่เขาลูกเขา เอ้ลืมไม่ต้องไปดูคลิปก่อนว่าลูกอะไรอะ แต่ลูกนี้เขาทำไวน์ได้นะมันคล้ายๆพรุนป่า นะฮะ ว้าวจักรยาน จักรยานเป็นแถวกัน ถีบกันเป็นแถวเลย <laughs> เต็มไปหมดเลยค่ะไม่รู้จะเก็บอันไหนดีนะ เนี่ย นี่ เก็บเสร็จก็เอาเข้าปาก <laughs> อยากตัดกิ่งมันไป ตอนที่บ้านเนาะ มันจะได้ ตัดกิ่งพันธุ์ป่าเนี่ยดีนะ เพราะมันหวานนะพันธุ์ป่ามันไม่ได้ปรุงแต่งอะไรนะ เต็มไปหมดเลย พาไปดูตรงนี้แป๊บนึง นี่ เพื่อนๆจะเห็นไหม นี่ โห มันดกมากเลย มีนกด้วย โคตรเปรี้ยวเลย แถวบ้านเรายังมีความหวาน ที่นี่อ่ะตรงเนี้ยแม่งโคตรเปรี้ยวเลย ดูดิ ลูกมันเต็มไปหมดเลย นี่เพื่อนๆกินได้นะคะเพื่อนๆเจอลูกไอ้เนี้ยกินได้นะแต่เดี๋ยวเอจะไป search ดูคลิปเก่าของเอจำชื่อลูกไม่ได้แต่มันคล้ายๆลูกพรุนป่าแหละค่ะ แต่อันนี้เขาเอาไปทำไวน์ นะคะก็เอาไปทำไวน์มีน้องคนก่อนๆอ่ะเขาเคยบอกเอเอาไว้ แฟนคลับนี่แหละเขารู้เขาก็บอกเอเอาไว้ เอเคยเก็บแถวบ้านนานแล้ว พอดีแถวบ้านตอนนี้เขาตัดทิ้งไง ตัดทิ้งไม่เจอแม้แต่สักต้นเลย นะคะ ก็เลย นี่ค่ะ ดกมากเลย ดกมากๆเลย ดกแบบสุดยอดเลยนะคะ เห็นไหม มันจะมี อะไรอะ ลูก แดงๆอ่ะเขาเรียกลูกก็ ไว้ทำชา กุหลาบป่า นะคะเก็บไว้ทำชาเพื่อนๆดูสินะคะ เดี๋ยวจะเดินไปเก็บแบล็คเบอร์รี่ใกล้ๆตรงนั้นจอดรถไว้ตรงนู่น มาคนเดียวลุงฮันไม่มาด้วยเนาะ จอดรถสุดลูกหูลุงตาเห็นเปล่า จะเดินไปตรงนั้นคืน นะคะไปเก็บแบล็คเบอร์รี่คืน เดี๋ยวเรามาเก็บ ตรงนี้กันค่ะ จะเก็บได้ไหม เพราะว่า เอาเอื้อมไม่ถึงค่ะ ไอ้ลงไปมันเป็นรูนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเหยียบขาลงไปนี่ตก ดงน้ำ <laughs> ตกดงน้ำเลยเนี่ยมันทั้งนั้นเลย ฮะแบล็คเบอร์รี่ในป่า ไปละ ไปละ มาคนเดียว ค่ะจอดรถไว้ตรงนี้ นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน นะคะเพื่อนๆ เล่นโดรนเนี่ย ไปละ บ๊ายบาย